อ่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะวันนี้มาพบกับผมยาจกหน่อยอีกแล้วนะ ท่านผู้ชมนะมาเอา อะไรห้างครับพี่น้อง เราก็มาอยู่กับเกมใหม่นะเกมนี้ผมก็เล่นไปแล้วนะท่านผู้ชมครั้งหนึ่งนะวันนี้ก็กลับมาซ้ำ ใน ตอนที่แล้วที่ผมเล่นไปผมไม่ได้ อัดคลิปนะท่านผู้ชมนะผมเป็นสิ่งๆอะไรไม่รู้ผมเลยเข้ามาในทุนน้อยๆนะแต่ก็ได้มา170ที่ขึ้นได้ขึ้นเมื่อกี้นะท่านผู้ชมมาอันนี้ผมเข้ามา ทุน105ทุน500นะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะเป็นไงมาดูกัน นี่ผมก็จะอธิบายเล็กน้อยพอเข้าใจนะที่เท่าที่ผมเข้าใจที่ผมเล่นไปครั้งแรกนะท่านผู้ชม scatter ก็จะได้มา3ตัวนะอันนี้ก็จะมาสุ่ม อันนี้ก็สุ่มรอบหมุนนะ ก็จะมี1 2 3แต่ละช่องเราจะได้เลขอะไรก็แล้วแต่ดวงนะท่านผู้ชมมาโอ้ยสัตว์แม่งได้น้อยเกินได้8หมุนพะนะ โอ้เห็นไหมส่วนมากมันจะเข้า1บ่อยนะท่านผู้ชมเห็นไหมโอ้โห1แม่งเรียงเลย แต่เกมนี้จะเป็นเก็บมังกรนะท่านผู้ชมมังกรตัวนี้จะเป็นวายนะเห็นไหม มันจะเป็นวายเป็นวายและจ่ายวายนะของแต่ละช่อง เห็นไหม scatter มา จะมาเพิ่ม ตรงที่จะแจกวายให้นะท่านผู้ชมพอเข้าใจไหม2ตัว จะเท่ากับแจกวายหนึ่งครั้งเห็นไหม จะมีอันแดงๆไหมเห็นไหมถ้าเข้าไปเป็นสีดำมันถึงจะจ่ายแต่ถ้าเป็นสีแดงอยู่มันจะไม่จ่ายนะ ไปเห็นไหม ก็ในสูงสุด3ต่อมังกร1ตัวนะผู้ชมแจกวายได้สูงสุด3ครั้งต่อมังกร1ตัว มาอันนี้ก็โดนไปยับยับไม้แรกแล้ว <laughs> อันนี้ก็คือเข้ามาอธิบายท่านผู้ชมดูนะยังไม่เอาจริงนะ มา <coughs> เรามาเพิ่ม bet กันดีกว่านะท่านผู้ชม เอาทุ่มเลยก็แล้วกัน มันได้แค่ bet 300พอต่อไป bet 500ไม่ได้อ่ะ แล้วทุ่มเลยก็แล้วกันท่านผู้ชม scatter ก็จะเป็นมังกรนะ ผมจะอธิบายต่อให้ท่านผู้ชมพอเข้าใจสักนิดหนึ่งนะ ถ้า มันจะมีแบบเต็มมาเลยก็มีนะท่านผู้ชมแบบแต่ยากมากกว่าจะเข้ามาก็คือแบบ มา แบบมังกรที่เป็นตัววายอ่ะมาปุ๊บ ได้เนี่ยได้ก้อนดำขาวเขาเรียกอะไรก็ไม่รู้อะผมจำไม่ได้ ครบ3ช่องเลยก็มีนะแต่น้อยมากกว่าจะมา ยากมากด้วย เพราะว่ามันเราก็ต้องมาเก็บเอาเห็นไหม ตอนนี้ก็เป็นวายนะมังกรเป็นวาย นี่ฮะสวย ถ้ามังกรมา3ช่อง3ช่องกลางอ่ะจริง เรียบร้อยฮะคืออันนี้ก็จ่ายด้วยนี่ก็เป็นวายด้วยโอ้โหเกมนี้อีกเกมหนึ่งนะที่ผมแนะนำผมเข้ามาเล่นครั้งแรกตอนนั้นคือแบบ เฮ้ยต้องมาแล้ววะต้องมาแนะนำแล้วจริง เพราะว่าตอนผมเข้ามาผมไม่ได้อัดคลิปนะผมเข้ามาเล่นเฉยๆนะเข้ามา หาดูเกมเผื่อจะ แต่ได้ทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูนี่แหละครับ ก็ พอมาเห็นคลิปนี้ก็เฮ้ยแปลกตาดีว่ะเกมนี้แม่งโคตรเอาจริง สำหรับสายทุนน้อยนะท่านผู้ชมเกมนี้ดูกูซื้อเบ็ดหนักไม่ได้เหี้ยเลย เอามากูก็ทุ่มไปดิครับ นะ ทุ่มก็ทุ่มไป อันนี้ก็ถ้าไม้นี้ไม่จ่ายก็น่าจะเป็นไม้สุดท้ายแล้วท่านผู้ชม <laughs> แต่โดนว่ะ แต่เกมนี้ดีจริงนะสำหรับที่ผมดู และผมเล่นมาคร่าวๆนะ เพราะ เป็น Y จ่าย Y แล้วก็สามารถ scatter ก็เข้า ก็2ตัวก็จะได้ที่จ่าย Y 1อันใช่ไหม แม่ผมว่ามันดีนะ แล้วพอดีถ้ามันมาทั้ง3ช่องกลางก็คือจ่ายไปตรงไหนก็คือจ่ายหมดอะ เห็นไหมเนี่ยถ้ามาแบบเนี้ยแล้วก็มาอีกช่องที่5ช่องที่4เนี่ยโอ้โหคือบรรลัยเวรเลยจริง นี่ฮะ สวย ผมอยากได้นะที่แบบมาแล้ว จ่ายวายครบ3เนี่ย ไอ้ก้อนดำขาวเนี่ยครบ3โอ้โหแบบยังเอานี่ท่านผู้ชมฮะเรียบร้อยฮะจริงจ่ายทุกไม้ที่โดนนะเอาแล้วว่าไง มาแล้วครับ ว่าไงล่ะถ้ามาแบบนี้ว่าไงล่ะโอ้โหเอาอีกหนึ่งไม้ไปล่ะ โอ้ยกำลังมาว่ะแต่แม่งหมดเร็วจัดชิบหายแล้วกู เย็ดเจ้โอ้โห มาดูที่ไม้นี้ไม่รู้ว่าจะยังได้รอดได้ไปต่อหรือเปล่านะ โอ้โหชิบหายแล้วกู ไม้นี้ก็ขอให้ได้ขอให้โดนนะเอา3ตั้ง6ช่องเลยได้ไหม มี3อันหนึ่งว่ะเอ้ยแต่ว่าได้นะ ถือว่าเยอะอยู่นี่ เอ้ย12ฟรีเอ้ยสวยสวยสวย ครั้งแรกอันที่ได้12ฟรี <laughs> จริง เอาดิครับโอ้โหอันแรกมาก็จ่าย2เลย โอ้โห scatter 3ตัวมันเพิ่มรอบหมุนไหมอ่ะ ตีเยอะเข้าไปฮะโอ้โห โอ้โหรางวัลก้อนใหญ่มาเลยโอ้โห81 บาทเฮ้ยท่านผู้ชมโอ้ scatter มา3ตัวก็ไม่ได้รอบหมุนฟรีเพิ่มนะท่านผู้ชมแต่มันจะไป รวมกันที่ไอ้ก้อนดำขาวอ่ะ โอ้โหจังหวะนี้ฮะจ่ายระเบิดเถิดเทิงแล้วตอนนี้ ถ้ามาแบบนี้ ถ้ามาเร็วขนาดนี้เหลืออีก6หมุนนะท่านผู้ชมเอาเรียบร้อยฮะผมบอกเลย ตรงนี้ผมบอกเลยตรงนี้ฮะ จะไปไหนฮะไม้นี้โอ้โหเรียบร้อยฮะถ้ามาแบบนี้จริงฮะ ยังไงก็โดนนะยังไงก็โดนนะยังไงก็โดนนะโอ้โห ชิบหายแล้วท่านผู้ชม ซื้อเบ็ดหนักไม่จ่ายนะซื้อเบ็ดน้อยเสือกจ่ายท่านผู้ชมโอ้โห สายทุนน้อยต้องมองนะฮะเกมนี้ คาดสายตาไม่ได้แล้วนะตอนนี้ โอ้โหคาดสายตาไม่ได้แล้วฮะ เป็นอีกเกมที่แนะนำเลยฮะ จ่ายทุกหมุนที่โอ้โหมาเพิ่มอีกกูเรียบร้อยฮะจ่ายทุกหมุนที่บอกฮะ โอ้โห เอาไม่หยุดนะตอนนี้หยุดไม่อยู่แล้ว มังกรอาละวาดใจนะโอ้โห300โอ้โห โอ้ ท่านผู้ชมฮะท่านผู้ชมฮะอีกไม้หนึ่งเป็นไงเราโอ้โห โอ้โหท่านผู้ชม จ่ายไปแบบนี้พี่ก็ระทึกใจกันแย่สิครับ เรียบร้อยไปอีกหนึ่งไม้ฮะ โอ้โห โอ้ไม่ไหวแล้วตอนนี้ไม่ไหวแล้วฮะ โอ้โห หมุนสุดท้ายขอปังปังขอปังปังหมุนสุดท้ายขอปังปัง อีกหนึ่งไม้เป็นไงล่ะ โอ้ไม่300ฮะโอ้โห 1,700นะท่านผู้ชมกับไม้นี้แค่ เบ็ด1 บาทท่านผู้ชมซื้อเบ็ดหนังไม่จ่ายกูซื้อเบ็ด1 บาทโอ้โหจ่ายมา1,700นะท่านผู้ชม โอ้โห ก็แนะนำท่านผู้ชมฮะถ้าเราได้เราก็สมควรที่จะพอแต่เป็นอีกเกมนึงที่ผมแนะนำในเกมนี้ท่านผู้ชมต้องจับตามองแล้วกับสายทุนน้อย เอา เราก็ต้องขอลากันไปก่อนท่านผู้ชมเอาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากยาจกของเราเช่นเคยนะท่านผู้ชมอ่ะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ